สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวขาโขกครับผม บ่าวขาโขกรายงานตัว มื้อนี้บ่าวขาโขกมากับทีมงานโสหลุบการเหมาสระอีกแล้วครับผม มา เหมาสระ หน่วยนี้นะครับราคา หนึ่งพัน บาท กำลังสีตั้งเครื่องครับ เบิ่งแล้ว กำลังสีตั้งเครื่องมือนี้มากับ ไอ้เปียงค่าแค่ครับผม กับพ่อหำ กับ นิวตันบายบาย
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
โอเค <laughs> เจอกันพรุ่งนี้
ก่อนเยี่ยวเยี่ยวก่อน
น้องนี่พันหนึ่งครับผมพี่น้อง เอาขุมบ่ขุมมาลุ่นซอยกันครับ
ยืนทั้งมือหน่อย
เอาติดเครื่องแล้วครับพี่น้อง ในเดียวล่อลุ่นกันว่าสิมีปลา ไงบ่มือนี่
น้ำตกน้ำตก ตกตก
เอาอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามครับผม เอาครับพี่น้องผ่านไปประมาณ สามสิบนาทีครับ นี่บกลงประมาณศอกเดียว เอาเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับทีมงานเฮา บกลงศอกหนึ่งแล้ว เบิ้งป่าแล้วก็ น่าสิมีอยู่บ่อยเพียง ตัว <laughs> เอาทางไหนรอรอติดตามครับผม อ่าตั้นบ๊ายบาย บรรยากาศครับพี่น้องครับ ระวังล่อ น้ำบกครับผม จัดสถานที่ ไว้เตรียม เบิ่งหนัง ร้องเพลงเข้าดาวปีใหม่ครับมื้อนี้วันที่สามสิบ ธันวา ปีสองห้าหกสี่ครับผม ทีมงานเฮากำลัง จัดเตรียมสถานที่ กำลังเร่งอยู่ เอาครับพี่น้อง มาม่วนนำกันเด้อผู้ใดอยู่บ้านไกล ครับผมพี่น้อง ระวังล่อน้ำบกครับผม ใกล้ปีใหม่แล้วครับ ก็เลยมาฉลองมาร้องเพลงกันอยู่หน้าครับผม เพราะว่าอยู่บ้านเสียงดังบ่ได้ เมนูเฮามื้อนี้ครับผม เมนูเฮาคืนนี้เนาะบ่ได้ถ่ายตอนลกขนให้เบิ่งครับพี่น้องข้าแต่จัดของจัดหยังอยู่ อันนี้อิหยังครับ
กินขวหนูน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าขัวหนูครับผม เต็มเต็มเลย เต็มหม้อเลยสองโตเมนูเมนูเด็ดเฮามื้อนี้
จับเอาที่ใช้ครับนี่หนูนี่
หนูนี่ใส่บ่วงเอาเพราะคันนี้ละ <laughs> บรรยากาศอยู่หน้าครับ บรรยากาศดีๆอ่าลม อากาศก็กำลังเย็นครับ กับบรรยากาศทีมงานเฮาเฉลิมฉลองปีใหม่ไปพร้อมครับผมเข้าดาวไปน้ามือนี่วันที่สามสิบธันวามาเด้อพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆครับผม ความสุขบ้านๆของทีมงานเฮาเนาะ มีการร้องเพลง
อาตุมกองตาตุมกองเอานิ้วตีลา
ร้องเพลงมีการ
อาลีดาลีดาดูดาตาตุมปัน
อ่า ปิ้งย่างกันจักหน่อยครับ มีปิ้งลูกชิ้นเนาะ นี่มีปิ้งลูกชิ้นกางเต็นท์นอนหน้าคือเก่าครับ
อุ้มมา
เอาครับพี่น้องมาหมดเด้อครับมวนมวนน้ำกันครับผม บรรยากาศกำลังดี เอาครับเดี๋ยวสุกเดี๋ยวไทยเบิ่งครับผมมีตำบักฮุงอีกเมนูเฮาเมนูเด็ดเฮาตำบักฮุงตำบักฮุงบ้านๆบรรยากาศเย็นๆอยู่ท้องทุ่งนาอีสานบ้านเฮา
สองช็อตก็ได้
เมนูสองครับตำบักฮุงนี่โดยเชฟเปี้ยงคาแคเชฟเปียงคาแค่ครับ ครับพี่น้อง <coughs> ครับผม ตอนนี้ประมาณแปดโมงกว่าแล้ว ของวันที่สามสิบเอ็ดธันวา วันสิ้นปีครับพี่น้องเอาไปเบิ่งมันบกหรือยัง อาจสิมาสายๆนะครับเมื่อคืนน้ำมันเครื่องสูบน้ำเบิดเนาะอ่าเพิ่งมาเติมตอนเช้าครับเพิ่งมาเติมน้ำมันตอนเช้าเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งมันบกหรือยังนะครับเนาะ ครับผมตอนเช้าแล้วครับพี่น้อง อ๋อตอนนี้ประมาณแปดโมงกว่าๆครับผม ใกล้บกแล้วครับ
ไอ้วางเนี่ยมองปลาพื้นขึ้นเนี่ย
เฮ้ย สี่
นี่
ว้าวว้าวว้าวปลาทำไมถึงบืน อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปลาบืนคืออะไร นี่ปลามันบืนขึ้นครับพี่น้องน้ำมันสิบกปลาบืนครับ เอา น้องนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าสิเป็นไหน ทีมงานเฮา ปลาเริ่มครับ เสียบ่ใส่ แหมบ่เปียงคาแค
ปลาบืนอ่ะไทยปลาบืนอ่ะ จากปลาเบิร์นไหมครับลองไปถ่ายปลาเบิร์นหน่อยครับ
เออถ่ายปลาบืนเหรอ เว้าไทยนะนี่แต่ปลาบืน ใกล้ใกล้บกแล้วครับพี่น้องอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงน่าสิ ได้ลงเก็บกันครับ เอาเดี๋ยวจากไหนมารอลุ้นกันครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำ เริ่มบกแล้วครับ เหลือประมาณ หน้าแข้งเนาะ เดี๋ยวทีมงานเฮากำลัง เก็บปลาครับ โดย
เห็นตัวน้อยไปก่อนนะครับ
ว้าวว้าวว้าวโอ้โห อาสิมีรุ่นครับ เฮ้ย บ่ขึ้นแล้วเครื่องมันดังแห้งนั่นนี่น้ำบ่ขึ้น อ๋อเดี๋ยวโยกย่อโกนเบิ่งครับ จมโกนเบิ่ง อืม
โอ้ผมก็ใหญ่ครับพี่น้อง
อ๋อคือบ่เทใส่อัน หวิง พอทิต
บ่มีหยัง
โอ้โกนนี่ออกเบิดแล้วเออ ห้วยเอี้ยนบ่นั่น บ่แม่นครับบ่แม่น
มีเด้ อาจจะมีเด้
โอ้ มีอยู่ครับ ตัวใหญ่
อุ้ยเย็นเย็นเย็น
เฮ้อ
อุ้ย
มีเอี้ยนครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสางหมอกำลังนำมันอยู่ เห็นแต่หางครับ มันเข้าโกนละมั้งบัดนี้เข้าหูละมั้ง
โอ้ยเดี๋ยว อะไรนะ
น้ำบ่ขึ้นเลยนี่
อุ่นน้ำเนี่ยไปให้เพิ่นอุ่นน้ำไม่ว่างนี่ น้ำลงไหลหมด ให้บ้ามาอุ่นน้ำเนี่ยน้ำลงไหลหมด
ฮะ
น้ำลงไหลหมด
กำลังขอดน้ำครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวรอติดตามครับ ครับพี่น้อง <coughs> ปิ้งปลาคอใหญ่ครับผม ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว ปิ้งแบบบ้านๆเท่านี้แหละครับ อยู่ตามไร่ตามนา บรรยากาศบ้านๆครับกับทีมงานตอนสายๆ กำลังลงเก็บปลาครับ เป็นอาหารเช้าพอดีครับผม เมนูเช้าเฮาเนาะมื้อนี้ ทั้งปิ้งปลาครับบ่าวตักกำลังปิ้งปลาทีมงาน แซ่บครับพี่น้อง ไม่ยังมานี่ อันนี้ปลาเป็นปลาที่บืนครับ มาไหนนิดหน่อย โอ้นี่
ปล่อยมันโลดมันเปลี่ยนหยังเบิ่งมัน
เซนเซอร์ครับเซนเซอร์ดูไม่ได้ เอาตักกำลัง ปิ้งปลา
แม่ ถังมาแม่
ปลาตัวใหญ่ๆมาโซ่ได้ปะ กำลังขอดน้ำครับพี่น้อง ใกล้สิบกแล้ว เบาเบาเบา
โอ้มันดูดหัวปลาดุกเข้าไปวะ ต้มเขาแล้ว
ปลาไหลอยู่ครับ เดี๋ยวรอ โอ้โหเป็นโอ้โหดีตับๆเลยครับพี่น้อง ปลาที่
ไปไป หัวหัวกะโหลกยังฟังเลยบ่ขึ้นแล้วน้ำบ่ขึ้นแล้ว มันมันดูดแล้วเมื่อกี้
เอาครับพี่น้องเก็บปลาน้ำกันครับ เบิ่งตัวนี้พี่น้อง
พอแล้วมันบ่นี่ พอแล้วพอแล้วน้ำบ่ขึ้นแล้ว
ว้าว
บางไงมันดูดเขา
โอ้นี่ครับพนักงานหาปลา แบ็คจัดการ เอาครับพี่น้องเก็บปลาซ้อยกันครับ อืมอุ๊
เอา โอ้ยมันกะละมังเนี่ยแยกปลาน้อยไว้เนี่ย
คือยังมีสองทางอยู่เปียก
เอา เอาขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นไปเอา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 คู่ลงมาเนี่ยเอาอันนี้เทลงไปนี่
อืม
พ่อพ่อจะพ่อให้มัน
นะครับพี่น้องน้ำบกแล้วครับ กับบรรยากาศการเก็บปลาครับผม
ลุกมันอยู่ตรงไหน ไม่ได้เอาของมาให้
กำลังเก็บปลาครับ โอ้ ปลากำลังบืน บรรยากาศการเก็บปลา
เห็นบ่ เจ้ากรรมเนี่ย นั่นเนาะ
ตัวใหญ่บ่ปลาโซ่ในที่
ค่อยไปละ หาแนวมาใส่มันเป็นไง ไงมันหมด แซ่บเท่ารุ่นนี้ได้เลย
ปลาบืนครับพี่น้อง ปลามันกำลังสิบืนขึ้น กับบรรยากาศทีมงาน กำลังเก็บปลาครับ โสรุปการเหมาสระ แต่ว่าสระนี่บ่บ่น่าสิลุบ <laughs> สิพอได้อยู่
เอาถังมาเทไหมจะไปเทให้
ครับพี่น้องกับบรรยากาศ กินข้าวง่ายครับ ข้าวง่าย ข้าวเที่ยงข้าวเช้า น่าจะเป็น <laughs> ร่วมกันเบิดครับ ปิ้งปลาคอใหญ่ ในสาของเฮานี่แหละครับ กำลังเก็บ แต่ใกล้สิเบิดแล้วครับ ผลประกอบการ เอาเบิ่งกันครับกำลังล้างปลาอยู่ครับ
แล้วนี่งูล่ะงูอยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วงูไปแล้ว อันนี้เป็นทั้งปลาคอ ทั้งปลาน้อย ทั้งปลาน้อย ล่างๆปลาครับทีมงาน เอาล่างๆปลา กับบรรยากาศบ้านๆอยู่หน้าห้องครับ แต่เมื่อคืนแล้ว นี่ก็สายแล้ว สวยแล้ว
นานิก นานิก
ประมาณ สิบเอ็ดโมง บรรยากาศที่เข้าดาวครับพี่น้อง ปีใหม่ ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อืม เว้าผิดเว้าถูก <coughs> ว่าอัดไปหลายอยู่ครับ เพิ่งฟื้นคือกันครับ บรรยากาศ ลูกๆหลานๆ น้องนิว อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากไหม <coughs>
น้ำ
ครับกำลังเก็บปลาครับ กำลังสีแล้วล่ะครับ อ่าถามหาของถามหาทางแล้วครับ ทีมงานเฮา
ตามมาแล้ว
กำลัง
รถจากหน้า
เก็บปลากำลังสีแล้วครับพี่น้อง
น้องไก่ น้องไก่ โอ้
เออ
โอ้
เออ
โอ้ น้องไก่
<coughs> นิ้วสั่นก็กำลังกินปลาครับแซ่บบ่
แอบปัดอันนี้
ยกนิ้ว
ไม่พูดถึงปันเลยนะ
โอเค อ่า ปันปัน
เป็น
ร้านครับบรรยากาศอยู่หน้ามันบ้านเฮาจากเมื่อคืนเมื่อคืนเฮาอยู่เถียงพูนนะครับเถียง เถียงตีนทาง บรรยากาศ เข้าดาว นี่เฮาอยู่ สาใกล้ๆกันละครับ พี่น้อง นี่ เสียหม้อกำลัง ปิ้งปลาครับคอใส่พอดีปิ้งว่าท่าน ให้ทีมงานเฮาได้กินง่ายเขาง่าย เอาเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ เอาครับพี่น้อง
พักพักเอาพัก
อ่า ตอนนี้ปลาสุกแล้วครับ พึ่งลงมือครับ ปูละสองสามคำแต่ว่าแจ่วเบิดแล้ว พอโตกำใส่กำลังสวยครับกำลังย่าง กับทีมงาน <coughs> โสลุป
อ่าเขาเด้อครับแซ่บ
การเหมาสระ
เลี้ยงเขานะครับเด้อผักผ้านะครับปิ้งปลาแซ่บ
เลย
น่ะ
แซ่บแห้ง
น่ะ แซ่บหลาย
เสือลงเมือง
เสียลองเบิ้งสิ
กินเขาวแซ่บปานนี้เป็นตะเยินอยู่ดอกติ
<laughs> ทีมงานเฮาครับผม กินข้าวง่ายครับ ภาษาผู้เฒ่าเขาว่ากินข้าวง่าย ปิ้งปลา ผมมีอย่างไรครับปิ้งปลากับแจ่วซื่อๆแต่ว่าแซ่บหลายแซ่บแห้ง เอาครับพี่น้องคอยติดตาม กันต่อไป อี พี ต่อไปเฮาสิพากันไป เฮ็ดหยัง คันมักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับ อ่าโอเคครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม ทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้แจ๋ว